เอ้าเดือนตุลาแล้วเหรอ โอเค ไปจัดบ้านกัน เดือนตุลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดบ้านเป็นธีม Halloween กัน ซึ่งตรงหน้านี้ก็คือของจากปีที่แล้วนะครับ หรือว่าปีก่อนๆเนี่ยเราก็เก็บมาจะใช้ตกแต่งครั้งนี้ด้วย แล้วก็อาจจะมีของใหม่นะครับ ที่เราได้มาก็จะใช้ด้วยเหมือนกัน ก็เริ่มด้วยมุมห้องนั่งเล่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์ของออกให้หมดนะครับ แล้วก็จะมาเริ่มตกแต่งที่ห้องนี้กันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เคลียร์ของออกหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นห้องเปล่าๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตกแต่งกันเลยครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นใบต้นยูคาปลอมนะครับ ก็จะมีสีแดงแล้วก็สีน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการดัดใบออกนะครับ เพื่อให้ดูสมจริงมากยิ่งขึ้นก่อนนำไปตกแต่งนะครับ เริ่มที่มุมนี้นะครับ เราก็จะเอาใบต้นยูคานะครับ มาใส่ที่แจกันแบบนี้นะครับ เป็นใบยูคาสีน้ำตาลแล้วก็สีแดงนะครับ ต่อมานะครับ มุมฐานไม้เราก็จะเอาฟักทองเซรามิกนะครับ แต่ละขนาดมาเรียงไว้แบบนี้นะครับ ก็จะได้เป็นอีกหนึ่งมุมครับ สำหรับฟักทองนะครับ เราก็ซื้อมาจากร้านไดโซะนะครับ มุมเทียนหอมตรงนี้นะครับ เราก็จะเพิ่มถาดไม้เข้ามานะครับ แล้วก็ใส่เชิงเทียนที่เป็นรูปฟักทองนะครับ จะได้เข้าธีมของฮาโลวีนนะครับ ส่วนเทียนหอมเนี่ยก็เป็นกลิ่นฟักทองก็เพิ่มบรรยากาศด้วยนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะเอาฟักทองปลอมนะครับ มาวางใส่ในถาดไม้ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ ก็ดูแล้วนะครับ ยังมีที่ว่างเหลือเราก็จะใส่ใบเมเปิลเพิ่มเข้ามานะครับ จะได้ดูไม่โล่งจนเกินไป โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเพิ่มพวกลูกสนหรือว่าแบบเปลือกไม้ลงไปนะครับ จะได้ดูไม่โล่งแล้วก็ดู balance กันมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับ ส่วนมุมนี้นะครับ เราก็จะเอาเป็นฟักทองนะครับ มาวางเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ สามลูกแบบนี้เลยครับ มุมนี้นะครับผมก็จะเอาเป็นฟักทองลูกใหญ่นะครับ มาวางไว้แล้วก็จะเอาเป็นใบเมเปิลนะครับ ที่ติดไฟนะครับ มาห้อยไว้ด้วยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาจุดเทียนกันนะครับ ซึ่งเทียนอันนี้เนี่ยปกติไม่จุดคือหอมอยู่แล้วนะครับ แล้วพอเราจุดเนี่ยคือกลิ่นฟุ้งไปทั่วห้องเลยครับ ได้บรรยากาศฮาโลวีนมากครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ว่าผลงานของเราจะออกมาเป็นยังไงกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปแต่งบ้านธีมฮาโลวีนที่มุมห้องนั่งเล่นนะครับ หวังว่าคงจะเป็นไอเดียให้หลายๆคนนำไปใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ